ถ่ายรูปตรงมุมเลยก่อน ร่วงไปบ้างแล้ว นี้นะคะ สวยที่สุดต้นนี้ยังพอ
Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วนะ ก็ออกมาตระเวนดูซากุระอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่อิตายาโดมาทุกปีเลย แต่ว่าปีนี้มาคนเดียวนะ ว่ากะไปทำงานลูกๆไปโรงเรียน ชิชาก็เลยออกมาดูค่ะ มันยังฟูอยู่ค่ะ ก็เลยมาดูค่ะ ถามเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่ที่นี่ เพื่อนบอกว่ามันยังฟูอยู่ วันนี้ก็เลยออกมาดูค่ะ ว้าว ก็ฟูจริงด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเนาะ มาทุกปีมันก็ยังสวยอยู่ทุกปีจริงๆเลยที่นี่ แบบริมคลองนะ เมื่อวานก็ริมคลองใช่ไหม แต่ว่าจะเป็นแบบคนละ feel คนละแบบนะ Let's go มุมตรงเนี้ยนะ ถ่ายรูปสวยมาก มาทีไรก็จะมาหยุดถ่ายตรงนี้ทุกทีเลยค่ะ เพราะว่ามันถ่ายรูปสวยจริงๆ เดี๋ยวไปดูรูปนะคะว่ามุมเนี้ยมันถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไง เข้าสู่โซนซากุระนะคะ ริมคลองที่อิตายาโดะนะคะ อันนี้ขนาดมันโดนลมโดนฝนร่วงไปบ้างแล้วนะคะ ก็ยังสวยอยู่นะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยฟูนะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะ เมื่อวานเพื่อนไทยมามันยังมีต้นฟูๆอยู่เห็นปะ ตรงนู้นนะยังฟูๆอยู่เลย โอ้ มีโรงเรียนพาเด็กนักเรียนมาด้วย ตู้โทรศัพท์ยังมีอยู่นะ อืม ตอนปีที่แล้วตรงเนี้ยสวยมากค่ะ แต่ปีนี้มันร่วงไปเยอะเลยไม่ฟูแล้ว ต้นนี้ยังพอได้อยู่นะ ช่อนี้ ช่อนี้ยังฟูอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูบนสะพานบ้างดีกว่า ไปดูมุมบนสะพาน มีหลายสะพานเลยนะ ให้ดูสะพานแรกก่อน ดูสิกีบมันยังร่วงกราวอยู่เลย ร่วงอยู่เรื่อยๆนะคะ มาไวไปไวเหลือเกิน เราลงไปถ่ายข้างล่างกันบ้างนะ ไปดูกลีบกุหลาบ เอ้ยไม่ใช่กลีบซากุระร่วงข้างล่างกันบ้างนะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะตาน่ารัก แล้วก็มีกลีบซากุระติดอยู่นะคะ นี่ก็บรรยากาศนะคะ มุมด้านล่างนะคะ คลองโนบิตะ <laughs> เรียกเองนะคะ ฟิลเหมือนการ์ตูนโนบิตะดีซากุระแล้ว มุมด้านหลังเป็นศาลเจ้านะคะ มุมบนสะพานก็จะถ่ายรูปสวยมาก อย่าไปถ่ายรูปตรงมุมบนสะพานกัน สะพานนะคะ มุมนี้นะคะที่บอกว่าซากุระไม่ฟูเท่าปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วตรงเนี้ยซากุระฟูมาก ถ่ายสวยมากค่ะโค้งนี้นะคะ สวยที่สุด ซากุระฟูสุดแล้วมั้งเนี่ย ต้นเนี้ย สวยมาก มาทุกปี สวยทุกปีค่ะ ไม่ผิดหวัง นี่ขนาดมันร่วงไปบ้างแล้วนะนี่โค้งซากุระค่ะ อู้ตรงนี้ไม่เคยเดินมาเลยนะ ถ้าพี่พัดไม่บอกเนี่ย อู้เป็นซุ้มสวยเลยอะ ว้าว ไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยค่ะ ดูต้นนี้ก็สวย อืม ใช่ร่วงไปเยอะใบเขียวเริ่มมา โอ้ต้นนี้สวยฟูมาก เดี๋ยวให้ดูความห้อยของกิ่งมันนะ เห็นไหม สวยจังเลย อ๋อไม่เคยเดินมาสะพานนี้เลย สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ฟูมากเลยข้างหลังเป็นภูเขาด้วย ดีงาม อู้ช่อนี้สวยมากเลยอะเสียดายไม่มีทางลงไปถ่ายรูปนะคะ วันนี้มีพี่พัดช่วยถ่ายรูปให้แล้ว ถ้าลงไปข้างล่างนี่สวยเลย ถ่ายไม่ได้ ไม่มีทางลง มาปั่นจักรยานดูซากุระไปพร้อมกันนะคะ เมื่อเช้าฝนตก เริ่มร่วงแล้วเห็นไหม ปั่นจักรยานดงซากุระ อุโมงค์ซากุระ ว้าว นี่ที่มีงานไปรอบที่แล้วนะ เมื่อวันอาทิตย์ วันนี้นะคะจะมาทำธุระที่อำเภอนะคะ ถือโอกาสมาดูซากุระไปด้วยในตัว อันนี้เป็นสวนแถวบ้านนะ เดี๋ยวไปทำธุระเสร็จก่อน เดี๋ยวพามาดูซากุระใหม่ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาปั่นจักรยานเล่น ดูซากุระกำลังฟูสวยเลยค่ะ ดูสิ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันนะ นะคะ มาดูซากุระมุมสูงบ้างค่ะ ไม่เคยมาดูมุมสูง มาแวะดูสักหน่อย ก่อนปั่นจักรยานลงไป ไปอำเภอเสร็จแล้วก็ไปช้อปปิ้งเพิ่งจะเสร็จค่ะ โอเค ปั่นจักรยานพาชมวิวนะ แบตเตอรี่จักรยานใกล้จะหมดด้วย เดี๋ยวไปหาที่มาเหมาะนั่งกิน ข้าวปั้นนะคะ ตอนแรกว่าจะซื้อข้าวกล่องมานะ แต่ว่า ไม่ค่อยหิว เลยเปลี่ยนใจซื้อแค่ข้าวปั้นมาแทนนะคะ นี่ซากุระ กำลังฟูสวยเลย ปั่นจักรยานชมซากุระนะคะ อือ ยัตตายัตตาฮิเลเน่ เอ๊ะ เคยถ่ายรูปตรงนี้นี่ แฮ่ หาตรงไหนดีไม่ค่อยมีคน หามุมนั่งกินข้าว ที่จอดจักรยานได้ นี่นายมา สุดไปตรงนู้นก็เสร็จแล้ว โอเค นั่งกินข้าวตรงนี้ดีกว่า มีเก้าอี้ แน่โอเคจอดจักรยานตรงเนี้ย จอดจักรยานกินข้าวปั้นตรงนี้นะ เนี่ยซื้อข้าวปั้นมา แล้วก็ซื้อขนมมากินด้วย นี่อันนี้ชาออกใหม่ ชาพีชออกใหม่ นั่งกินที่เก้าอี้กันดีกว่า Let's go นี่เราไม่ได้เอาเสื่อมานะ เราก็เลยไม่ต้องไม่ต้องปูเสื่อนะ นั่งกินเอาไม่ต้องปูเสื่อ ก็เอาถุงมาไว้ทิ้งขยะนะคะ เสียงนกเสียงไม้ ชมซากุระกินข้าวปั้น สรุปชาพีชตัวนี้นะ มันมีเนื้อเจลลี่ให้กินด้วยนะคะ นี่ ไม่ใช่ชาธรรมดา มีเนื้อเจลลี่ด้วยนะจ๊ะ ถ่ายคู่กับซากุระ นี่ดูซากุระตรงนี้สิ เตี้ยๆฟูๆเลย ว้าวเอ้อันนี้แถวบ้านนะ เตี้ยๆฟูๆถ่ายรูปสวยมากเนี้ย นี่นะ จอดจักรยานกินข้าวตรงนี้แล้วก็นั่งถ่ายรูปตรงนี้อู้ซากุระฟูสวยเลย เมื่อเช้าฝนตกไปนะ มันก็เลยร่วงไปนิดนึง แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ จริงเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอิ่มแล้ว นี่ เดี๋ยวขาปั่นจักรยานกลับก็จะไปผ่านอุโมงค์ซากุระเดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้อีกรอบเนาะไป let's go นี่นะ ดูสิ แผงนี้ที่เมื่อกี้นั่งถ่ายรูปนะคะ กิ่งเดียวอยู่เลยค่ะ กิ่งเดียวแล้วคือสวยมากค่ะ ถ่ายรูปสวยมากทุกคนคะ ต้นนี้มันแบบว่าดอกฟูมาก เลยจอดถ่ายซะหน่อย โอ้โหฟูสวยมากๆค่ะ ของจริงนี่แบบฟูมาแต่ไกลเลยแหละ ฝนกำลังตก ซากุระร่วงกราวเลยค่ะ ดูสิฝนตกร่วงใหญ่เลย ซากุระวันฝนตกนะคะ ดูสิร่วงไม่หยุดเลยค่ะอันนี้ที่เห็นร่วงๆไม่ใช่ฝนนะคะ กีบซากุระนะคะร่วงกราวเลย ไงเด็กๆ ฝนตก ซากุระร่วง <laughs>